ส่งกำลังใจครอบครัวอัศวะมั่นคง เรียกได้ว่าหลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดี ขึ้นแท่นพระเอกดาวรุ่งช่องเจ็ดสี เกษพลอัศวะมั่นคง เมื่อปีที่ผ่านมามีละครถึงสามเรื่อง ละครที่เพิ่งจบไปก็รหัสริษยา สำหรับปี หกสี่ ตอนนี้ก็แค่ต้นปีมีละครสองเรื่องแล้ว ล่าสุดเกรทมาเยือนรายการ Variety Talk Woody Show ก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกันยาวๆกับพิธีกรฝีปากกล้า Woody Show โดยเล่าชีวิตตัวเองตั้งแต่การเป็นผู้นำเชียร์ของมหาวิทยาลัย และยังเป็นหนุ่มครีโอ ตอนนี้เป็นทั้งดีเจพิธีกรนายแบบนักร้องนักแสดง ต้องถามว่างานในวงการบันเทิงยังมีอะไรอีกไหมที่เกรทยังไม่ได้ทำ เกรทพลอัศวะมั่นคง เรียกว่าเป็นหนุ่มฮอตหล่อล่ำที่มีคนติดตามในอินสตาแกรมกว่า สองแสน คน และเป็นหนึ่งในหนุ่มครีโอ สองพันสิบหก อีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นเขายังเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ธรรมศาสตร์รุ่นที่ เจ็ดสิบ มีผลงานในวงการบันเทิงอาทิซีรีส์ Room Alone มิวสิกวิดีโอหลุมรัก Instinct เป็นต้น ล่าสุดกับผลงานภาพยนตร์เรื่องแสงกระสือรับบทเป็นเจิดอีกด้วย วันนี้เราจะไปทำความรู้จักประวัติของเขากัน ชื่อสพลอัศวะมั่นคง ชื่อเกรท เกิดวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก การศึกษาจบมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา และจบการศึกษาสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร สาขาบริหารอุตสาหกรรม ม.ธรรมศาสตร์ อินเตอร์ เป็นเชียร์ลีดเดอร์งานฟุตบอลประจำปีจุฬาธรรมศาสตร์รุ่นที่ เจ็ดสิบ กิจกรรมยามว่าง เล่นกีฬาเข้าฟิตเนสฟังเพลง ผลงานละครพ่อยุ่งลุงไม่ว่าง แบงคอกรักสตอรี่ตอนพลีส รักหวานบ้านบุญ เจ้าสาวช่างยนต์ หลงเงาจันทร์ สองนารี ลูมอโลนสอง รับบทคี ภาพยนตร์แสงกระสือ เมื่อไม่นานมานี้พระเอกหนุ่มเกษพลได้โพสต์ภาพและข้อความไว้อาลัยอาม่าที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยโพสต์ระบุข้อความว่า ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะครับ เวลาผ่านไปเร็วจังเลยเนอะ ตอนนั้นอาม่ายังพาเกตกับเจนั่งรถไฟไปดูทุ่งทานตะวันด้วยกันอยู่เลย ยังพาไปกินเย็นตาโฟร้านที่เกตชอบอยู่บ่อยๆ รู้ว่าชอบกินสุกี้ก็พาไปกินแทบทุกครั้ง อยากคุยกับอาม่าอีกจังเลยครับ ใครจะคอยบ่นคอยถามหาเกรทแทบทุกวัน กลับบ้านกี่โมง กินข้าวบ้างหรือเปล่า ทำงานอะไรพอกินไหม ให้ป๊าให้แม่หรือเปล่า ตีกับเจ๊เหมือนตอนเด็กอยู่ไหม ไปแกล้งอะไรเจ๊อีกหรือเปล่า เมื่อไหร่จะได้อุ้มหลาน เกรทคงคิดถึงเสียงบ่นของอาม่า ไม่ได้แน่เลย จะกลับมาบ่นในฝันบ้างก็ไม่ติดนะครับ ไปอยู่บนนั้นก็ยิ้มเยอะๆ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ เกรทจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุดครับ